สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้ก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้นะที่มันเป็นช่วงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วก็เป็นช่วงตกต่ำครับอย่างที่เราทราบกันดี ช่วงขาลงนะครับแล้วก็องค์กรหลายๆแห่งเนี่ย ต้องมีการลดค่าใช้จ่ายครับซึ่งมันก็จะมากระทบกับ ตำแหน่งนักขายของพวกเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับจริงๆคอนเทนต์นี้ ตำแหน่งอื่นก็ลองมาฟังได้เพราะว่า รูปแบบหรือว่าการถูกบีบการถูกเลิกจ้างนะครับ แม้แต่การลดค่าตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสเกิดขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้ผมก็ต้องเอาความเป็นจริงว่านะครับในหลายๆอุตสาหกรรมด้วยเพราะฉะนั้นถ้าอุตสาหกรรมของนักขายเนี่ยเมื่อวานผมทำคลิปเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเรื่องรถยนต์ใช่ไหมอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับกลุ่มรถยนต์วันนี้ที่เป็นเขาเรียกเครื่องสันดาปนะครับพวกชิ้นส่วนวัสดุหรือว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆคือมันก็กระทบอยู่แล้วนะครับทีนี้ในฐานะนักขายเนี่ยคุณจะเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างแล้วคอนเทนต์เนี้ยผมก็เลยค่อนข้างระบุชัดเจนเพราะว่าเป็น Gen Y นะครับก็คือยุคของผมเนี่ย ยุค 40 45 หรือว่า 35 ประมาณนี้นะครับเอาเป็นตั้งแต่ 35 ถึง 45 แล้วกันประมาณนี้เพราะว่าคนหลัง 45 เนี่ยเขาจะไป 50 ละเขาเรียกว่าคน Gen X นะครับ Gen X ก็ส่วนใหญ่ไปเป็นหัวหน้างานผู้จัดการหรือเจ้าของกันหมดแล้วทีนี้ Gen Y อย่างพวกเราจะเอายังไงดีนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเข้าสู่ช่วง Gen Y เนี่ยและยังเป็นนักขายอะถ้าเป็นนักกีฬาฟุตบอลเนี่ยผมเปรียบเสมือนกองหน้าที่อายุมันเพิ่มขึ้นนะครับ ความเก๋ามีแต่ไอ้ลูกสดอย่างเงี้ยคำนี้ลูกสดมันก็จะไม่เท่ากับตอนเราจบใหม่ไม่นานนะ ผมอยากให้คุณลองไปเทียบฟอร์มตัวเองนะครับตอนที่คุณเป็น junior นะครับเป็นแบบจบใหม่ไม่นานประสบการณ์2ปี3ปีเนี่ย ก่อน30ดีกว่าคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณโคตรขยันเลย นะครับคุณทำงานแบบ ลืมตายได้นะครับผมเนี่ยทำนัดได้วันหนึ่งประมาณ5นัด เต็มที่ได้7นัดนะบางวันนี่คือตั้งแต่แบบ9โมง ถึงเที่ยงเนี่ยผมได้3นัดแล้วอะเจอลูกค้าชั่วโมงต่อชั่วโมงกินข้าวเซเว่นได้แล้วก็ขับรถต่อเลยนะครับแต่ละที่คืออยู่แบบไม่ได้ใกล้กันด้วยนะแล้วก็ได้เข้าประชุมไปใช้ความเฉียบคมอะไรอย่างเงี้ย สิ้นสุดการเจอลูกค้า6โมงเย็นอย่างเงี้ยโอ้โหคือเขาเรียกว่า productivity นะครับสุดยอด การใช้ร่างกายไม่ต้องพูดถึงครับเหนื่อยมากและต้องทำ sales report ด้วยนะครับจะเอามาทำวันเสาร์อาทิตย์อะเสาร์อาทิตย์ก็ขยันมากไปนั่งตามร้านกาแฟนั่งเขียนคอนเทนต์นั่งทำบทความอีกนะครับโคตรขยันนะครับแต่พออย่างที่บอกอะพอเวลามันเพิ่มขึ้นเนี่ยไอ้เรื่องความขยันเราอะมันจะ ไม่เท่ากับตอนเราเหมือนตอนสอบเอ็นดีกว่ามันก็ชัดใช่ไหม สอบเอนทรานเนี่ยคุณโต้รุ่งได้คุณอ่านหนังสือโต้รุ่งคุณไปสอบนะครับคุณติดมหาลัยดังได้วันนี้ให้คุณลองกลับไปเรียนนะผมบอกเลยว่าคุณถามตัวเองนะ คุณไม่มีทางขยันเท่ากับตอนคุณเป็นเด็ก เห็นไหมภาพมันชัดเจนว่าไอ้ลูกเก๋า กับลูกสดเนี่ยคำว่าลูกสดเนี่ยมันคือเรื่องนี้ แต่แน่นอนครับ คุณมีคำว่าลูกเก๋า ลูกเก๋าวันนี้ที่ทำให้ผมเองหรือว่าคนที่เป็น Gen-Y หลายๆคนน่ะไม่ต้องเหนื่อยเท่ากับตอนเด็กๆ ก็คืออะไร คือคอนเทนต์ที่อยู่ในหัวประสบการณ์นะครับ หรือว่า connection ก็ได้นะครับ ความเก๋ามาจากอะไรครับ ประสบการณ์ connection สิ่งที่อยู่ในหัว คอนเทนต์ที่อยู่ในหัว คุณมีลูกเก๋าอ่ะ คุณก็รู้ว่าลูกค้าคนนี้จะซื้อหรือไม่ซื้อด้วยซ้ำนะครับ คุณเจอลูกค้ามาเยอะ คุณจะรู้แม้กระทั่งว่าเจอปัญหาอะไรก็ตามแต่แก้ยังไงนะครับ เป็นแบบรายบุคคลด้วยนะครับ คุณจะรู้สึกว่าย้อนกลับไปนะ บางทีแพ้งานหรือไม่ได้งานเนี่ย เรื่องจิ๊บจิ๊บเลยนะครับ แล้วมันมีวิธีอีกเยอะมากที่จะหาลูกค้าได้อย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องความเก๋านั่นเองนะ connection อย่างเงี้ย ไปเจอลูกค้าเก่าสามารถที่จะ ซื้อขายกับเขาได้เลย เพราะว่ามี connection กันอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งเด็กจบใหม่สมัยเราขยันขยันนะ เราไม่มีเรื่องพวกนี้ไง หรือไอ้คำว่าถ้าในภาษาเซลล์อะ key account ในมืออย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย ความเก๋าเนี่ย เรามี key account อะทำเงินให้เราได้ทุกเดือนทุกปีด้วยซ้ำนะครับ ถ้ามันไม่มีอาเพศอะใช้คำนี้เลยนะ รับรู้รายได้ได้เลย นั่นแหละครับคือความเก๋าของตอนที่เริ่มเป็น Senior Sales หรือว่าเป็น Account Manager Key Account Manager นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าทำไมเราถึงมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นล่ะ ทั้งนั้นที่เรามีความเก๋าถูกไหม อย่างที่บอกคือวันเนี้ย ค่าตัวหรือว่าเงินเดือนเราอะไรก็ตามแต่เนี่ย แล้วก็ไอ้ความว่าเราเนี่ยคือหากินกับ Key Account อยู่แล้วนะครับ จริงๆเราไม่ได้พัฒนาอะไรไปกว่าเดิมนะครับ เราก็อาจจะขายเท่าเดิมหรือขายเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย แล้วด้วยความว่าองค์กรเนี่ยถ้าเขาจะหาเรื่องมาลดค่าใช้จ่ายเราให้มององค์กรใหญ่นะ องค์กรใหญ่เนี่ยเขาจะรู้ดีว่าที่องค์กรมันขับเคลื่อนได้เนี่ยคือเรื่องเซลล์ก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวสินค้าหรือว่าตัวแบรนด์ขององค์กรเนี่ยยิ่งองค์กรมีชื่อเสียง องค์กรมีระบบ มีเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเพิ่มขึ้นเนี่ย องค์กรจะเริ่มรู้วิธีที่จะแบบ ลดค่าใช้จ่ายเรื่องของคนขึ้นมาแล้ว แล้วเขาอ่ะก็ต้องการลดความสัมพันธ์นะ อันนี้คือ ความจริงในวันนี้นะครับ ความจริงขององค์กรก็คือว่า เขาอยากจะทำยังไงก็ได้ให้กลุ่มลูกค้าเนี่ย คือมองความสำคัญที่ตัวองค์กรหรือแบรนด์นะ มากกว่าตัวบุคคลถูกปะล่ะ มันเหมือนว่าถ้าคุณเป็นอีลอน มัสก์เนี่ยเทสลาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปสนใจพนักงานขายรถเลยเห็นไหมเขาไม่ได้ขายรถแบบสมัยเก่าว่าต้องเอาเซลล์มาว่าอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งการขายรถวันนี้คุณจะรู้สึกว่า คุณเป็นเบี้ยตัวหนึ่งเพราะว่ารถยนต์มันจะขายได้ไม่ได้อะหนึ่งก็คือเรื่อง ตัวโฉมดีไซน์กับฟังก์ชันฟีเจอร์ออปชันนะครับยูทูบเบอร์ก็ส่วนหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์ก็ส่วนหนึ่งแต่ศูนย์รถยนต์เนี่ยวันนี้เราจะเห็นแล้วว่าตลาดมันค่อนข้างที่จะกระเทือนมากสะเทือนจากอะไรครับคำว่าโปรโมชั่นอย่างเงี้ยซึ่งโปรโมชั่นมันคือ เรื่องของการตลาดถูกไหมครับเซลล์เนี่ยคือพวกคุณมีผลน้อยมากนะที่จะทำให้รถมันขายได้ คือโฆษณามันประกาศมาทีรถเป็นแสนอย่างเงี้ยคือคนก็แทบจะแห่ไปจองมอเตอร์โชว์ล่าสุดอะยอดเป็นยังไงคุณก็เห็นอยู่นะครับมันก็คือเรื่องโปรโมชั่นนั่นแหละ นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เรื่องการขายที่เปลี่ยนไปแล้วซึ่งเทรนด์วันนี้มันจะพยายามลดความสำคัญของคนลงนะครับแต่แน่นอนว่ายิ่งถ้าเป็นตลาด B2B เนี่ยไอ้เรื่องความสัมพันธ์น่ะมันก็ค่อนข้างสำคัญอยู่แล้วนะครับทีนี้เรื่องสถานการณ์ภาพรวมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่า องค์กรต้องลดค่าใช้จ่ายเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมาโดนตัวคุณนะครับ ถ้าเอาบอกก็คือเริ่มที่จะลดความสำคัญอาจจะเริ่มไม่ค่อยขึ้นเงินเดือนให้เท่าไหร่แล้วหรือว่าปรับค่าคอมให้ต่ำลงอันนี้เป็นสัญญาณที่องค์กรพยายามจะบีบนักขายนะครับโดยเฉพาะผู้มือเก่านะ โบนัสหรือสวัสดิการบางอย่างที่ถูกตัดออกไปนะครับแล้วก็พยายามแบบเริ่มมีเด็กรุ่นใหม่หรือเด็กจบใหม่เข้ามาแทนนะครับภาพนี้มันจะเป็นภาพที่เริ่มจะเป็นสัญญาณแล้วล่ะว่าเราจะต้องถูกบีบหรือว่าแม้กระทั่งการเพิ่ม KPI แปลกๆนะ อย่างเช่น Key Account Manager เนี่ยถ้าถูกเพิ่ม KPI ในเชิงว่าให้หาลูกค้าใหม่แบบไม่ได้หาแบบ ทีละนิดนะครับแต่ว่าหาเรากับตอนคุณทำงานใหม่เลยอะหรือว่าหาพอๆกับ ไปเป็นเซลล์ที่ต้องเน้นหาลูกค้าใหม่อย่างเงี้ยคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันคือการยัด ให้คุณทำงานให้คุ้มเงินมากขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าตัวคุณเนี่ยเริ่มทำงานได้ไม่เหมือนคือเอาเป็นตรงๆนะเริ่มเป็นค่าใช้จ่ายเป็นภาระองค์กรนะครับหรือว่าด้วยอำนาจหรือสถานะในองค์กรซึ่งมันอาจจะเขาเรียกว่าใหญ่เกินกว่าบริษัทเนี่ย มันก็เป็นจุดอันตรายนะครับที่ทำให้องค์กรก็จะมาเล็งคุณละนะครับ ทีนี้บอกก่อนเลยนะครับอย่างนี้ถ้าเป็นบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่แล้วกันไอ้เรื่องการ lay off เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่อะไรมากครับออกก็ออกเลยนะครับตามทิศทางบริษัทอันนี้ก็ตามไปก็จบเห่ไป ทีนี้ถ้าเป็นบริษัททั่วๆไปในไทยล่ะมหาชนอะไรลงมานะครับ ก็เข้าสู่คอนเทนต์ที่แบบว่าแล้วจะทำยังไง จะทำยังไงถึงจะ เอาตัวรอดได้นะครับกับสถานการณ์ที่โลกการค้ามันไม่แน่นอนนะครับ ทำงานสายขายอ่ะมีความเสี่ยงอยู่แล้ว แล้วก็มันมีปัจจัยที่ไม่ใช่แค่ว่าตัวเราคุมสถานการณ์ได้เลยนะครับบางทีมันเป็นเรื่องของสินค้าอย่างนี้ก็ได้หรือว่านโยบายจากอย่างเช่นต่างชาติหรือว่านายใหญ่ CEO บางทีเขาจะเปลี่ยนอะไรขึ้นมาเนี่ย เราแทบจะเปลี่ยนหรือไป control อะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะเราเป็นเซลล์อยู่นะ เอาอันดับแรกก่อนดีกว่าถ้าจะ พอจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้นะครับผมแนะนำว่า ให้รักษาก่อนนะครับ และสร้างเพิ่มนะครับ กับ ดูแลความสัมพันธ์ connection ลูกค้านะจำไว้นะ connection ที่ดีของเราคือลูกค้าให้ดีๆจะได้คะแนนเพิ่มนะครับถ้าขยันหาอันนี้ต้องยอมรับนะคุณจะสร้างคุณค่ากับตัวคุณได้คุณต้องขยันหา connection ซึ่งก็คือลูกค้า ยิ่งในสาย B2B เนี่ยมันต้องเป็น connection ระดับเขาเรียกว่าผู้บริหารนะครับ ผู้มีอำนาจตัดสินใจ คนสำคัญ VIP เนี่ยคุณก็ยังจะเป็นคนสำคัญอยู่ ยังมีค่าตัวที่ยอดเยี่ยมอยู่นะครับ ถ้าคุณยังไม่หยุดหานะ แล้วก็ลูกค้าเก่าซื้อซ้ำเรื่อยๆ อันนี้ก็ของตายอยู่แล้วนะครับ ถึงขนาดขั้นว่าถ้ารักษาความสัมพันธ์เนี่ยคือหมายถึงว่า ลูกค้าไม่อยากเปลี่ยนนะครับ ไม่อยากเปลี่ยนไปซื้อคนอื่น ยกเว้นคุณนะครับ ก็มีผลนะที่จะทำให้คุณมีคะแนนที่ดี นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะสังคมแบบองค์กรไทยๆกับเอเชียเนี่ย ถ้าคุณมีเรื่องนี้มากๆครับ โอกาสโดนไล่ออกหรือ lay off เนี่ยน้อยมากนะครับ หรือถ้าไม่มีเลยก็ยินดีด้วยนะครับ ถ้าใครเป็นนักขายที่ ยังรักษาสถานะพวกนี้ได้นะครับ ทีนี้ connection พวกนี้มันไม่ใช่แค่ว่าแบบรักษาหรือหาเพิ่มนะเพื่อองค์กรนะ แต่มันเอาไว้เพื่อว่าถ้ามันเป็นทางสุดท้ายจริงๆ ที่ยังไงคุณก็โดน lay off ขึ้นมาอย่างเงี้ย คุณยังสามารถเอาไว้หากินกับลูกค้าเก่าได้ นะครับ ความหมายของผมก็คือว่า connection ลูกค้าเก่าเนี่ยแหละจะทำให้คุณไปตั้งตัวได้ นะครับ ซึ่งจะไปตั้งตัวยังไงเดี๋ยวว่ากัน เพียงแต่ว่าถ้าคุณคิดจะไปทำธุรกิจเองเนี่ย หรือแม้กระทั่งย้ายงานเห็นไหมคุณย้ายงานไปบริษัทอื่นนะครับ เพราะคุณจะโดนไล่ออกอยู่แล้วนี่ ตรงๆเลยนะ มันก็ไม่ผิดหรอกคุณจะไปอยู่คู่แข่งก็ได้ โดยที่คุณมี connection เยอะแล้วก็ค่อนข้างแข็งปึกเนี่ย คู่แข่งเขาก็เห็นค่าในตัวคุณครับ เขาก็อาจจะให้เงินเดือนคุณมากกว่าเดิมก็ได้ แล้วคุณก็ไปเป็น key man ในนั้น ก็โอเค เห็นไหมถึงบอกว่าเซลล์อยู่ได้แน่ ถ้า connection ดีนะครับ มีคุณค่าแน่ ถ้าที่ปัจจุบันไม่เห็นค่าแล้ว เดี๋ยวจะลดค่าใช้จ่ายจริงๆอ่ะ ยังมีที่อื่นนะครับ อาจจะไม่ใช่คู่แข่งโดยตรงก็ได้ ถ้าคุณไม่อยากเนรคุณหรือรู้สึกไม่ดี อาจจะเป็นธุรกิจที่ใกล้เคียง แล้วก็ connection เนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกัน อย่างเงี้ย อย่างคุณอาจจะเคยอยู่ IT ใช่ไหมขายพวก ฮาร์ดแวร์อย่างเงี้ย แต่คุณไปอยู่ซอฟต์แวร์ ซึ่งก็เป็นเกี่ยวกับ IT ซึ่งซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์เนี่ยไม่ได้เป็นคู่แข่งกันเลย คุณก็สามารถที่จะแบบไปทำงานในวงการเดียวกันได้นะครับ ดังนั้น connection พวกนี้มันเอาไว้หากินในอนาคตได้ ถูกไหมกับบริษัทใหม่นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะใหญ่กว่าหรือเล็กกว่าอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยพก connection ไปค่อนข้างที่จะโอเคมาก นะครับ และ connection ที่เพิ่มเติมหลังจากนั้นก็จะเป็นพวก partner คู่ค้าอย่างเงี้ย พวกเพื่อนร่วมงานเก่าหัวหน้าเก่าได้ไหม คุณรู้จักใครบ้างนะครับ หรือว่าเพื่อนสนิทหรือคนที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคุณมีฝีมืออยู่แล้วอ่ะ คุณสามารถที่จะเริ่มไปกระซิบเขาเรียกกระซิบบอกคนในวงการว่า เฮ้ย พี่ครับที่นู่นเป็นไงบ้างอะพี่ผมอยากจะหาเนี่ยมันก็คือการแบบ มี connection ที่ดีอ่ะถ้าเขารู้ว่าคุณเก่งจริงอ่ะเดี๋ยวเขาก็ช่วยคุณเองนะครับเขาก็จะแบบมีวิธีในการแบบให้คุณไปทำงานร่วมกับเขาได้อย่างเงี้ยครับเนี่ยแหละคือคำว่าพลังแห่ง connection นะครับเอาไว้ใช้หากินกับอันแรกนะสรุปต่อรองกับที่เก่าได้นะครับไม่ให้โดนไล่ออกสบายมากถ้าเกิดที่เก่าเขารู้แล้วสำคัญเรื่องนี้อย่างที่2ก็คือสามารถที่จะไปทำงานกับบริษัทอื่นได้หรือแม้กระทั่งคู่แข่งได้แล้วเราก็ได้เงินเดือนแบบโอเคด้วยนะครับอย่างที่3ก็คือเอาไว้ ไปทำธุรกิจเองได้ด้วยนะครับดังนั้น connection ไว้ก่อนเนาะ อย่างนี้เรื่องต่อมาครับถ้าเกิดว่าอยากจะอยู่รอด สำหรับนักขายนะครับคุณต้องกล้าที่จะรับ โอกาสหรือตำแหน่งในสายงานผู้บริหาร พูดได้ชัดเลยก็คือผู้จัดการฝ่ายขายหัวหน้าทีมขายหรือว่าผู้บริหารฝ่ายขาย C level วิธีการก็มีตั้งแต่ว่าขอคุยกับที่เก่าขอให้ได้ไปทำงานบทบาทใหม่ ซึ่งคุณอย่าไปตกใจว่ามันจะเหนื่อยนะครับแต่ว่าหนทางที่ได้ขึ้นเป็นผู้จัดการน่ะ ในระยะยาวมันค่อนข้างจะ save ตูดได้มากนะครับที่จะโดนปลดออกหรือ lay off นะครับแต่ในบริษัททั่วๆไปเนี่ยเขาไม่ค่อยปลดระดับหัวหน้าก่อนนะถ้าคุณไม่ห่วยหรือไปทุจริตจริงเนี่ย ก็ต้องน้อมรับครับบทบาทผู้จัดการฝ่ายขายนะครับมีทักษะในเรื่องการเป็นผู้นำการโค้ชคนนะครับแน่นอนว่าคุณค่ามันต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว เซลล์มันเป็นงานที่ขายอยู่คนเดียวอ่ะยิ่งถ้าองค์กรเขาจับไตได้จับเส้นได้ว่าจริงๆมันไม่ต้องมีคุณก็ได้ซึ่งมันก็จริงนะครับในหลายๆการขายเนี่ย ถ้าเอาคุณออกนะมันไม่ได้กระเทือนขนาดนั้น นะครับเรื่อง connection ก็เอาเซลล์ใหม่ไปเสียบหรือแม้กระทั่งหัวหน้ากับเจ้าของเข้าไปขายเองเนี่ย connection มันก็กลับมานะครับคุณต้องเข้าใจความจริงข้อนี้ ดังนั้นถ้าคุณไปเป็นหัวหน้าเนี่ยหมายความว่าคุณจะเอาทักษะการขายที่เก่งของคุณที่คุณมีเนี่ย ไปขายกับ นะครับไปถ่ายทอดให้กับลูกน้องรุ่นใหม่นั่นเองนะครับซึ่งตำแหน่งแบบเนี้ย สามารถขอได้ทั้งในองค์กรตัวเองนะครับหรือถ้าองค์กรตัวเองเขาไม่เปิดรับเนี่ยก็ไปสมัครงานที่อื่นก็ได้ มันก็ยังมีตำแหน่งระดับผู้จัดการฝ่ายขายเนี่ยด้วยอายุคือไม่ได้บอกว่า แบบโอ๊ยง่ายจัง คือมันไม่ใช่ว่าผมบอกว่าง่ายแต่ว่ามันมีความเหมาะสมไง คือด้วยประสบการณ์งานคุณเนี่ยอย่างน้อยไอ้พวกเด็กจบใหม่มันมาสมัครตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายไม่ได้นะครับและผู้จัดการฝ่ายขายเนี่ยถ้าคุณเป็น Gen Y เนี่ยอายุ35 40 ประมาณเนี้ยนะมันก็ยังไม่ได้แก่มากค่าตัวมันไม่ได้แพงขนาดแบบพวกมือ Gen X ถูกไหมล่ะแล้วคุณมีประสบการณ์ประมาณนึงอ่ะเพียงแต่โอเคคุณไม่เคยเป็นผู้จัดการดังนั้นเขาก็กล้าเสี่ยงกับคุณนี่แหละมันก็ไม่ต่างกับตอนที่คุณเป็นเด็กจบใหม่อ่ะค่าตัวคุณมันถูกไงแต่ทำหาอะไรไม่เป็นเลยเขายังกล้าจ้างคุณเลยนะครับดังนั้นผู้จัดการก็เหมือนกันนะครับคุณไม่เคยเป็นก็จริงแต่คุณแบบ mindset คุณเปิดคุณกล้ารับงานนี้คุณมีประสบการณ์เนี่ยเขาก็เชื่อมั่นคุณ คุณก็ไปเป็นผู้จัดการนะครับซึ่งผู้จัดการเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขยับไปเป็นรุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่ก็คือระดับผู้บริหารในระยะยาวได้นะครับก็ต่อเนื่องกันมาเลยนะครับถ้าจะเป็นระยะยาวกับองค์กรได้เนี่ย ก็ควรจะเรียนต่อนะครับ เรียนเพื่อพัฒนาตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สระยะสั้นระยะยาว แต่ที่ผมแนะนำสำหรับเซลล์นะครับ ที่อายุอย่างเงี้ยแหละ Gen Y กำลังเหมาะสมเลยนะครับ คือ วุฒิ MBA นะครับ ไม่ใช่ NBA นั้นบาสวุฒิ MBA นะครับ ก็คือวุฒิบริหารธุรกิจนะครับ ปริญญาโทเนี่ยค่อนข้างตรงที่สุดสำหรับฝ่ายขายและต้องการไปเป็นหัวหน้าหรือผู้จัดการที่ดีแล้ว ก็เลือกสถาบันที่มีชื่อเสียงนะครับ เพราะมันจะมีเรื่อง connection ตรงนั้นด้วยนะครับ เอาเงินที่คุณได้จากเงินเดือนหรือค่าคอมที่มันเยอะเนี่ย เอามาลงทุนกับตัวเองตรงนี้ครับ แล้วมันจะต่อยอดได้ เพราะอะไรครับ โอกาสที่เวลาจะไปสมัครงานที่อื่น หรือว่าอยู่ที่เก่าเนี่ย พอมีวุฒิอ่ะ มันเหมาะสมทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิเห็นไหมพอมีคำว่าคุณวุฒิเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะถูกโปรโมทมากกว่าอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มีผลมากนะครับกับการทำงานประจำอย่างยั่งยืนนะด้วยตำแหน่งที่แบบมันจะได้เปรียบกับคนอื่นด้วย แล้วก็มีความรู้มีพื้นฐานของการบริหารคนจริงๆ จากการไปเรียนนะครับ มันก็ทำให้คุณได้เปรียบมากกว่านั่นเองนะครับ ต่อมาเนี่ยอย่างที่4เนี่ยมันก็เป็นหนทางที่ คิดว่าหลายคน ถ้าไม่โอเคกับโลกแห่งลูกจ้าง ซึ่งมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ก็คือการออกไปเป็นนายตัวเองเนี่ยแหละครับ จากที่ผมพูดมาตั้งแต่แรกใช่ไหม connection ที่คุณมีประสบการณ์การขายที่คุณมี นะครับ เพื่อนฝูงคู่ค้าหรือว่าแม้กระทั่งคู่แข่งในวงการเนี่ย คุณรู้จักในมุมดีๆ คุณมีวิธีตั้งบริษัทเองได้เยอะมากนะ ถ้าเป็นเซลล์เนี่ย และที่สำคัญนะ ถ้าเป็นเซลล์ในบางวงการเนี่ย ยิ่งถ้าพวกฝั่งผมเนี่ย B2B ใช่ไหมอย่างผมเนี่ยรู้จักลูกค้าเยอะ คู่ค้าผมก็พอรู้อย่างเงี้ย หรือว่าใครที่เป็นแบบเซลล์เก่าแล้วไปทำธุรกิจเนี่ย อันนี้ยิ่งควรจะรู้จักเลยนะครับ จับเสือมือเปล่าครับ ก็คือ ไม่ต้องมีสินค้าครับ บางทีขอให้เราเนี่ย ไปขายให้แล้วก็มีค่าตอบแทนอาจจะไล่ตั้งแต่แบบ แนะนำลูกค้าแค่นั้นนะครับ ไปจนถึงแบบจนปิดดีลอย่างเงี้ย เราก็จะได้ส่วนต่างตรงนั้นมานะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การพูดคุยกับ partner หรือว่าคู่ค้านะว่าเราเนี่ยจะได้ผลประโยชน์อะไรยังไงเขาเรียกว่า business model นะครับ แต่สิ่งที่เรามีข้อต่อรองได้แน่ๆ ก็คือเรามีฐานลูกค้าเนี่ยแหละ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปตั้งธุรกิจแล้วมันไม่ต้องลงทุนแบบไปตั้งบริษัทขนาดนั้นนะครับ มันสามารถเริ่มตั้งแต่ไปเป็นอย่างเงี้ยแหละ อย่างที่ผมทำก็คือเป็นนายหน้านะครับ ไต่เต้ามาตั้งแต่นายหน้าไปจนถึงแบบ ตั้งบริษัท แล้วก็เริ่มที่จะนำเข้าสินค้ามาขายด้วยตัวเองนะครับ ต้องบอกว่า เซลล์หลายคนเนี่ยประสบความสำเร็จมากด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิที่มันพร้อมแล้วเนี่ย จังหวะนี้แหละ ผมก็ไม่ได้บอกว่าต้องออกมาทำงานส่วนตัวทุกคนนะเพียงแต่ว่าให้ดูจาก attitude หรือว่าเรื่องความคิดเรานะวันนี้นะครับ ว่าถ้าเราเนี่ยไม่ไหวกับโลกลูกจ้างจริงๆอ่ะเราก็มีทางเลือกอยู่นะครับสำหรับเรื่องของการเป็นเซลล์นะ ก็หวังว่านะครับคอนเทนต์เนี้ยจะช่วยให้คนที่คิดว่าเครียดนะครับกับเรื่องอนาคตเข้าใจความรู้สึกครับเพราะว่าผมเคยผ่านมาก่อนช่วงโควิดนะ สามารถที่จะตัดสินใจเลือกอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ มันมีทางไปแน่นอนนะครับ เพียงแต่คุณต้องอย่าหยุดพัฒนาตัวเองนะ เพียงแต่ผมจะบอกว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยนะ จากคอนเทนต์เนี่ย คุณโดน lay off แน่นอนครับนะในบางวงการที่แบบอาจจะไม่เห็นว่าคุณแบบปรับปรุงอะไรนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคอนเทนต์นะครับที่ติดตามกันนะครับ ถ้ามีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการขายหรือแม้กระทั่ง เรื่องอนาคตอย่างเงี้ยยังเป็นเรื่องจะโดน lay off แบบเนี้ย ก็ทักกันมาได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับ คุณเวเซลล้านสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ